โอ้ เดี๋ยวไปถามพี่วงครับว่าขายได้กี่บาท
ได้น้ำมันกี่ลิตรเนี่ย
ไหนคน ได้กี่บาทเมื่อกี้
ได้70 บาท
70 บาท
โอ้ ของที่คัดเมื่อกี้ได้70 บาทครับ น้อยที่ไหนเนาะ อาจจะไปไหนต่อที่นี่
อันนี้ไปปั๊มครับ
จะไปปั๊มปตท.เนาะ
ตัวใหญ่
พี่วงจะขยับต่อครับ เพราะว่าเมื่อกี้ขายได้70 บาทได้น้ำมัน
ปตท.พี่
เกือบ2 ลิตรครับ
ครับ
เนาะ
โอ้ไปกินกาแฟอเมซอนเลยนะ
เออ
ครับเติมน้ำมันครับ
อ๋อพี่วงจะไปเติมน้ำมันที่อเมซเอาใส่ไปปตทครับปตทบ้านกรวดครับตัวเราก็จะตามกันไปครับ ไปดูสถานพี่วงจอดครับ ถึงจะได้ไปทำงานกันต่อ
เดี๋ยวจะรับสายไปไม่ถึงบ่อเลย
เดี๋ยวให้น้องชายกลับมาเอาของดูพี่วงครับเนาะเดี๋ยวตามพี่วงกันต่อครับผม ไป เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วรองนาน
อะไรอีกโอ้รองเท้าขาด
เท้าขาดรองเท้าขาด เยี่ย แชะบึมไม่ใช่บึมไหมอ้าวลองดูครับติดเกียร์อีกนะ ชีวิตที่ เรียกว่าอิสระเนาะ
ยางเบนไหมเนี่ยพี่
เออชีวิตอิสระของพี่วงไม่เป็นไรหรอกแบนนิดหน่อยเอา
กำคลัตช์สตาร์ทก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เอา เอา โอ้ ไป มาแล้วครับทีนี้ก็ รอพี่วงจะไปเติมน้ำมันครับเติมเชื้อเพลิงหลังจากที่ขายได้70 บาทนะพี่ ไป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  ไปแล้วครับอย่าไปเร็วเด้อ มันสายมันสาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเนาะ โชคดีพี่วง
ไป
ไปแล้วไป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 เสียไปไปพวกเรา เข้าบอเข้าบอ
รถติดท้ายกู
ไปครับ <laughs> เราตามพี่วงกันต่อครับพี่วงจะไปเติมเชื้อเพลิงที่ เป็นไรเนี่ย ทำไมถึงจอด เกิดปัญหาอะไรครับผมเนาะ อ้าว ทำไมถึงจอดครับก็ต้องมาดูครับเป็นอะไรเดี๋ยวลงไปดูเกตมาครับ ไปแล้วครับขยับแล้วไปครับไปเรื่อยๆครับเนาะ ไม่ต้องรีบครับค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป รถก็เยอะด้วยครับ สามล้อพเนจรครับ สามล้อพ่วงพเนจรครับขยับ เคลื่อนตัวเองไปแล้วเนาะ เพื่อที่จะไปเติมน้ำมันหรือเติมเชื้อเพลิงพี่วงบอกว่าที่เข้าเลือกเข้าปตทเพราะว่าเป็น ปั๊มที่มี E20 ว่าไง ตรงไหนก็ได้แต่ว่าตรงนี้มี E20 ก็ 20ก็ <laughs> ไอ้เนี่ย เราก็เกาะติดสถานการณ์เกาะติดชีวิตพี่วงกันครับเนาะ ก็แกจะไปขายลูกโป่ง แกจะไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็จะไป เติมน้ำมันเสร็จก็จะไปที่ตลาดครับ เพื่อที่จะไปขายลูกโป่งที่ตลาดครับ วันนี้มีงานตลาดเนาะแกจะไปอาบน้ำนู่นครับเนาะ แกก็บ่ายเบี่ยงมาเรื่อยครับเนาะ ไม่มีเวลามาเรื่อยครับ แต่วันนี้ก็ต้องอาบแล้วครับนะเพราะแกต้องขายลูกโป่ง เอาครับ ถ้าขับเร็วมันเหมือนกับว่ามันจะ สายครับเนาะ ต้องค่อยๆขับครับพี่วง อ้าวทำไมสายไปสายมาเหมือนงูงั้นล่ะจะถึงไม่ปั๊มเนี่ย ก็ยังไกลพอสมควรครับไม่ใช่ว่าใกล้เนาะ แต่ว่าสายเยอะเหลือเกินเนาะ แกไปได้ขนาดนี้แหละครับถึงจะเครื่องแรงขนาดไหนก็ไปได้แค่นี้แหละเพราะวิ่งเร็ววันนี้มันจะสายครับเพราะว่าถนนถ้าถนนไม่ดีมันจะสายเลยเนาะ โอ้โหโอ้โหครับ เนี่ยเห็นบรรยากาศ การขับของแกก็ถือว่าเหนื่อยครับเนาะ คือขับถึงที่หมายนี่รับรองว่าเหนื่อยแน่นอนเนาะเพลียแน่นอน เหนื่อยแน่นอนเพลียแน่นอน ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ น้องก็ให้กำลังใจข้างหน้าครับ ยังไม่ถึงที่หมายครับเนาะ ทีนี้ไม่ได้คงไม่ได้วกกลับมาหรอกครับเพราะว่าน่าจะ พี่บอกว่าน่าจะขายเสร็จก็ขยับตัวไปทางเส้นที่เป็นทางลงไปเลยครับเนาะ ขยับไปเรื่อยๆครับ เราจะขึ้นตรงปั๊มได้หรือเปล่าตรงนั้นมันจะเป็นที่สูงครับโอ้ แล้วก็ส่งแกถึงที่เราก็จะไปทำงานแล้วแหละครับเนาะ เราไปส่งแกให้ถึงที่ให้ปลอดภัยก่อน เพื่อนแกไปก่อนครับแต่แกก็อยู่คนเดียวได้นะแต่ว่าเราก็มาเจอกันแล้วเนาะ ได้เจอกันแล้วได้เห็นกันแล้วก็น่าจะอยู่ช่วยเหลือกันไป มีอะไรแบ่งปันครับก็มีอะไรแบ่งปันก็แบ่งปันกันไปครับพวกเราก็ มีเครื่องใช้ชีวิตประจำวันแกก็มาแบ่งปันครับหรือ FC ท่านใดที่ เคยเจอพี่วงหรือเห็นชีวิตพี่วงก็ แบ่งปันพี่วงแล้วกันเนาะให้กำลังใจพี่วงไป เราก็คนที่ด้อยโอกาสในการทำมาหากินเนาะ เกิดมา ไม่ทัดเทียมกันเนาะเกิดมาแล้วลำบากกว่ากัน บางทีเขาก็สามารถที่จะทิ้งสามล้อตรงนี้ไปรับจ้างได้แต่แกไม่ชอบแกบอกว่าแกไม่ชอบ แกชอบที่จะค้าขายแบบสไตล์ของแกเนาะ กำลังใจเยอะครับ <laughs> เล่นกันแล้วครับเสี่ยติน อ่ะใกล้จะถึงปั๊มแล้วครับเห็นแล้วอ่ะแต่โอ้ ถนนไม่ดีแล้วก็ตีหักออกมาก็อันตรายครับเนี่ยไฟลงไฟเลี้ยวก็ไม่มีรถข้างหลังก็ต้องระวังเลยครับเนาะผมก็กลัวแทนเนี่ยปิดท้ายแกไป ปิดท้ายแกก่อนครับปิดท้ายขบวนให้แกไป โอ้โหโอ้โหครับเลี้ยวทีละทีละทีครับไปแต่แม่ลูกมันไปมันเหวี่ยงครับเนาะลูกมันหนักครับอ่ะจะดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับต้องดูว่าขึ้นได้หรือเปล่านะตรงนี้จะขึ้นไปเติมเชื้อเพลิงได้หรือเปล่า ถึงที่หมายหรือเปล่าเอาเอาเอาโอ้ยเอา เอา เอา เอาปั๊มไหนเนาะนี่ ไม่ได้เติมปั๊มนี้ฮะ จะไปปั๊มไหนกันแน่ หรือว่าไปซื้อเชื้อเพลิง หรือว่าไปซื้อน้ำมัน มาเติมอ๋อแกไม่ได้เข้าไปครับแกน่าจะเข้าไปซื้อแล้วเอามาเติมแน่นอนเลย อ๋อ นี่ฮะ FC ก็รอตรงนี้เยอะพอสมควรครับ อ๋อแกจะจอดแล้วแกเอาแกลลอน
รถนำขบวนทำไมมาจอดไกลแท้
<laughs>